สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ พามาดู ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนะครับ คือ ซื้อกิ่งตอนมาชำใส่ถุงดำแล้วก็มาปลูกลงดินนะครับ ตอนนี้คือตัดแต่งกิ่งให้มันแตกเป็นพุ่มนะครับ นี่นะครับรอยตัดนะครับ แต่ตอนนี้คือ ใบแบบเนี้ย คือเรามั่นใจว่า เป็นหงเป่าสือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะเราเคยปลูกมาแล้วใบใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้นะครับ นี่เราก็จะ เด็ด เด็ดดอกทิ้งนะครับ ที่กำลังจะออกดอกเนี่ย เราจะไม่เอาไว้นะครับ เพราะเราจะเลี้ยงต้นให้มันโตก่อนนะครับ เพราะว่าเรามั่นใจว่าตรงสายพันธุ์แน่นอน ส่วนแถวนู้นนะครับ เราก็ซื้อกิ่งตอนมาเหมือนกัน แต่มันเป็น ฝรั่งคนละพันธุ์กันนะครับ เราไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราไม่เคยปลูก มี ฝรั่งไส้แดงแตงโมแล้วก็เฟิ่นหงมี่นะครับ อันนี้เราไม่รู้ว่า ใบมันเป็นยังไงมันเหมือนกันมากนะครับ ดูไม่ออกครับ เราก็เลยต้อง ไว้ลูก เพื่อจะดู ตอนที่มันแก่ลูกมันสุกแล้วนะครับ เราจะมากินดูว่าผ่าดูว่ามัน มันใช่ไหมนะครับ แต่ทีเนี้ย เรามั่นใจว่าเป็นหงเป่าสือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะไม่ไว้ลูกนะครับ เราจะเลี้ยงให้โตก่อนนะครับ อย่างน้อยต้องหนึ่งปีนะครับ ถึงจะไว้ลูก ให้ต้นมันแข็งแรงก่อนนะครับ เนี่ยครับ ออกดอกดีจังเลยครับ เด็ดทิ้งนะครับ <coughs> ออกเยอะมากนะครับ นี่ยังไม่เด็ดไม่หมดนะครับ คือเด็ดให้ดูตัวอย่างเฉย แถวนี้มีห้าต้นนะครับ หงเป่าสือนี่ เป็นพันธุ์ที่ ปลูกง่ายโตเร็วกว่า กว่าพันธุ์อื่นนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมปลูกมาเนี่ยครับ คือปลูกที่หลังเขาเลยนะครับ แถวนู้นอ่ะปลูกก่อนนะครับ ปลูกก่อนสองเดือนได้มั้งครับ แต่เอาจริงๆ อันนี้จะจะโตแซงแล้วนะครับ เพราะว่านั้นฝรั่งแตงโมน่ะมีอยู่ต้นสองต้นที่กันนะครับ ไม่โต มีโตแค่สามต้น ส่วนเฟิ่นหงมี่ก็ ดูดีหน่อยนะครับ แต่ใบอ่ะ มันเหมือนกันมากนะครับ เราดูไม่ออกนะครับ ดูด้วยตาเปล่าไม่ออกนะครับเนี่ยครับฝรั่งแตงโมนะครับ คือซื้อมานะครับเขาบอกว่าเป็นฝรั่งแตงโม ต้นเนี้ยเป็นเฟิ่นหงมี่นะครับ เนี่ยครับ ใบมันใกล้เคียงกันมากนะครับ ดูไม่ออกนะครับ เนี่ยครับลูกใหญ่แล้วนะครับ เราจะแอบดูสักหน่อยนะครับ ว่าไปถึงไหนแล้วใกล้จะได้กินหรือยังนะครับ เฟิ่นหงมี่นะครับ โอ้โห ใหญ่นะครับ แต่ให้สีเขานวลๆกว่านี้อีกหน่อยนะครับ นี่ยังไม่แก่จัดนะครับ ครับขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ